สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับ สวนฝรั่งสุมณฑาอินทร์บุรี วันนี้จะมาแนะนำแล้วก็มาดูการ ห่อฝรั่ง ในสวนกันครับ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการห่อฝรั่งนั้นก็มี ถุงสีขุ่นครับหาซื้อได้ ตามร้านค้าทั่วไปหรือว่าร้านค้าออนไลน์ แล้วก็กรรไกรไว้ตัดแต่งฝรั่งที่จะห่อนั้นจะเลือก ลูกที่ โตเท่ากับเหรียญ5 บาทครับ ประมาณนี้ครับ กิ่งนี้มี2 ลูก จริงๆก็ไม่ยากอะไรเท่าไหร่ครับ ดูนะครับ พันกับกิ่ง มัดไว้หลวมๆพอครับ ไม่ต้องแน่นมาก ทุกทีผมก็จะเอาแปรงมาด้วยนะครับ คือว่า แปรงสีฟันที่เราซื้อใหม่ๆมา เอาไว้ สำหรับ ปัดให้ลูกมันสวยครับ อาจจะมีอะไรติดตาม ลูกแล้วก็ทำความสะอาดให้ มันสักหน่อยก่อนที่จะห่อ แต่เมื่อคืนฝนตก ดูแล้วผิวก็ เหมือนว่า ฝนชะล้าง บางส่วนไปครับ นี่ครับดูนะครับ ดูว่าไม่ยากครับ ปลูกไว้ที่บ้านต้นสองต้นเนี่ย ขยันห่อสักหน่อยได้กินแน่นอน บางครั้งเราต้อง <coughs> เลือกนะครับเลือกว่า เอาลูกที่สมบูรณ์ พอลูกมัน โตขึ้นแล้วมันก็จะโน้มกิ่งหัก บางทีก็ไม่ต้องเสียดายครับ แต่ง ตัดทิ้งสักลูกหนึ่งเพราะกิ่งนี้มี2 ลูกแล้ว ป้องกันแมลง สวนสุมณฑาอินทร์บุรีครับ อันนี้อีกลูกครับ ไม่ต้องมัดแน่นมากเท่าไหร่ครับ อันนี้ผมห่อไว้เมื่อ 3-4 วันที่แล้ว นี่ครับลูกประมาณนี้ก็ ห่อได้แล้วเหรียญเท่าเหรียญ5 บาท ก็ทำความสะอาดให้มันซะหน่อยครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็ห่อได้แล้วครับ แต่ลูกนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับ ตัดทิ้งเลยดีกว่า แต่งให้ เอาลูกที่สวยแล้วก็ สมบูรณ์ เดี๋ยวมันโตมาก็ ถ้าเราห่อมันก็จะสวย นี่รอโตสักพักหนึ่งครับ ก็คงจะต้อง แต่งออกตัดออก ลูกหนึ่ง อันนี้ก็ นี่ห่อได้แล้วครับ บางทีต้นไม้ใบฝรั่งมันบังก็เลย หาไม่เห็นผมสำรวจก่อน โอเคครับ จริงๆลืม ถือแปรงที่ใช้ประจำมา ผมจะมีแปรงสีฟันซื้อมาครับ เอาไว้ ปัดลูกฝรั่งก่อนที่จะห่อให้มัน ดูสะอาดสะอ้าน เมื่อเช้าผมก็เพิ่งเด็ดยอดไปครับตัดยอด เนี่ยประมาณอย่างนี้ครับ นับ1 2 3เพื่อว่า แล้วก็เด็ดยอดไปครับให้ เพื่อ ให้มันแตกกิ่งใหม่แล้วก็ออกลูก สัก2 วันก็จะฉีดฮอร์โมนนมสดครับ กับฮอร์โมนไข่แล้วก็จุลินทรีย์ เพิ่มผลผลิตแล้วก็ให้ ลูกสวยหวานกรอบครับ ครอบแล้วก็พันกิ่ง บางคนก็นิยมใช้ หนังสือพิมพ์มาห่ออีกชั้นหนึ่ง แต่ผมว่า ประหยัดดีก็ใช้ถุงสีขุ่นอย่างเดียวเลยครับ อันนี้ก็ ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเพลี้ย ตามนี้ครับ ตามดอกนี้เพลี้ยชอบมาเกาะ ลูกนี้ก็น่าจะโอเค ตอนแรกลูกตรงนี้มีสองลูกครับผม แต่งทิ้งไปลูก เลือกที่ลูกที่สมบูรณ์ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้สองลูก ดูสมบูรณ์สวยดี นี่ครับง่ายๆเลย ครอบพันแล้วก็ มัด ถุงห่อฝรั่งจะมีรูเล็กๆครับ ไว้ระบายน้ำ ข้างล่าง ตรงนี้อยู่ ลูกนี้อยู่สูงเลย ผมจะพยายามแต่งกิ่งให้มันไม่ให้สูงมาก ไม่เกิน2 เมตร มันง่ายต่อการ ดูแลรักษาครับแล้วก็ เวลาเราเก็บเรา ตอนเราค้ำ ไม่สูงมาก ช่วงนี้แดดเปรี้ยง อย่างนี้ครับ พี่จะชอบเนี่ย ทำความสะอาดให้ซะหน่อย โอเคลูกนี้เดี๋ยว ยังเล็กอยู่ กำลังชั่งใจว่า จะห่อเลยไหม ถ้าบางทีเราลืม หลายวันจัด ลืมก็เสียดาย เดี๋ยว มีห่อลูกเดียวก่อน มีลูกเดี๋ยวก็แต่งทิ้ง ตัดทิ้ง ง่ายๆครับ หรือว่าดูแลง่าย แต่ต้องใส่ใจมันหน่อย นี่ แต่งทิ้งนะครับต้องเสียดาย ลูกประมาณนี้ อย่างนี้ครับสองลูกอย่างนี้บางทีก็จะต้องชั่งใจแล้วก็ เลือกเอาไว้สักลูกหนึ่งพอครับ เดี๋ยวให้มันโตสักหน่อย อัน นี้ยังไม่ได้ ถ้ามันร่วงไปก็ ไม่ต้องไปเสียดายมัน อย่างนี้ก็ อาจจะต้อง แต่ง ตัดทิ้ง อันนี้ยังห่อไม่ได้แต่ลูกนี้ได้นะ อย่างข้างบนนี้ มันก็ต้องแต่งทิ้งตัดทิ้ง เนี่ยห่อได้แล้ว ต้นนี้ลูกไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวคงจะต้องเอา ฮอร์โมน นมสดมาฉีดหน่อย นี่ห่อได้แล้ว เนี่ยครับทำความสะอาดให้มันสักหน่อย เนี่ย อันนี้ครับ ยังไม่ได้แล้วอันนี้ เดี๋ยวค่อยเอาถุงมาห่อ นี่ก็ ดูสำรวจธรรมศาสตร์เหมือนกัน ถ้าอย่างเงี้ยผมนิยมไว้ ลูกเดียวพอเดี๋ยวให้มันโตสักหน่อย บางทีอาจจะ เอากรรไกรมาตัดทิ้งเลยครับ เนี่ยอย่างนี้ฮะ เรียกว่า มันเยอะเกินไป เดี๋ยวต้องตัดทิ้ง เด็ดทิ้งไปแล้ว เอาไว้สัก2 ลูกหรือ3 ลูกพอ เนี่ยอย่างนี้ครับเนี่ย ตรงดอกตรงหัวมัน ต้องเนี่ยบีออกครับ มันสะอาดหน่อย เดี๋ยวมันโตสักหน่อยก็ค่อย เอาถุงมาห่อ อย่างเงี้ยเพลี้ยชอบมากครับ เนี่ยครับ พอเดี๋ยวว่าต้นมันสูงเกิน มันลำบากครับ จะต้องมาใช้ไม้ค้ำละ ถ้าลูกมันโตอย่างเงี้ย กิ่งจะโน้มลงมา ลูกนี้สวยเชียวครับ เป็นการ วิธีการห่อฝรั่ง เบื้องต้นครับ ง่ายๆ สวนสุมณฑาอินทร์บุรีครับ ฝากติดตาม กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ